สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก้างจะมาแชร์สูตรและวิธีการทำขนมแบบง่ายๆ นั่นก็คือทาร์ตช็อกโกแลต ก่อนไปดูวิธีการทำอย่าลืมกดติดตามเพจและช่อง YouTube ของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก้างจะทำการบดแครกเกอร์ ABC ก่อนเลยนะคะ ก้างเลือกใช้แครกเกอร์ ABC นะคะ เพราะทำให้นึกถึงสมัยเด็กๆนะคะ อยากทำขนมที่ง่ายแต่ว่าแฝงความเป็นตัวเองลงไปด้วย ถ้าใครไม่ชอบนะคะ ก็สามารถเลือกใช้อย่างโอริโอแทนได้ ตอนนี้นะคะก้างก็บดแครกเกอร์จนละเอียดดีแล้ว นำมาเทในชามผสมได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก้างจะนำเนยจืดไปละลายนะคะ ในเตาไมโครเวฟ เนยละลายดีแล้วนะคะ ก็เทลงไปผสมกับแครกเกอร์ ก้างใช้เนยแท้จืดในการทำนะคะ เพราะว่าแครกเกอร์เขามีรสชาติเค็มอยู่แล้ว คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี ตอนนี้ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วนะคะ นำมากรุในถ้วยฟอยล์ได้เลย หรือใครมีพิมพ์ทาร์ตนะคะ แบบที่ถอดก้นได้นะคะ ก็ใช้ได้เช่นกัน ก้างเลือกใช้ถ้วยฟอยล์นะคะ เพราะว่าสะดวกดีนะคะ กรุด้านข้างก่อนเลยค่ะ งานของก้างส่วนใหญ่จะเป็นงานขนมเบรกนะคะ ก็จะทำเป็นลักษณะแบบนี้มันก็จะขายง่าย เดี๋ยวพอก้างกรุทาร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ 1 ชั่วโมง ให้ขนมเซ็ตตัว ต่อไปนะคะ ก้างก็จะทำตัวช็อกโกแลต เทวิปครีมลงในหม้อค่ะ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ขนมก็เสร็จตัวดีแล้วล่ะค่ะ ก้างก็จะแต่งหน้าขนมด้วยทองคำเปลวอย่างดี ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทาร์ตช็อกโกแลตขนมที่ทำง่ายแล้วก็ไม่ต้องใช้เตาอบด้วย